<coughs> เดือนหน้ามึงเจอกูอีดำ เดือนหน้ากูมีอะไรเซอร์ไพรส์กับมึง มึงใจเย็นๆ มึงอดใจอีกประเดี๋ยว นะสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน หรือ นทีข่อยบอกเจ้าแล้ว หรือข่อยบอกเจ้าแล้ว ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดตรงนี้เป็นเพียงแค่ทาน ใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์หัวใจสามดวง เป็นกำลังใจให้กันเพื่อเปิดการมองเห็น เอฟ ซี ครับ เดือนหน้านะครับ เรื่องป่าไม้กูมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ให้กับมึง เมื่อวานนี้มึงคงได้ฟังคลิปไปแล้ว นะครับ วันนี้ กูจะมาเตือนความจำมึง นะดำ มึงฟังให้ดีๆนะ มึงฟังให้ดีๆนะดำ เดือนหน้าเนี่ย กูมีอะไรเซอร์ไพรส์กับมึงชุดใหญ่ไฟกระพริบ แป๊บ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  เข้าใจปะเออแป๊บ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  เดือนหน้ามึงมึงฟังให้ดีๆนะ เดือนหน้ามึงเตรียมตัว อ่าฟังคลิปหลุดคลิปหลุด คลิปหลุด
น่าจะออกได้ไม่ไม่เกินสิบห้าเดือนหน้าพี่แต่ของผมน่าน่าจะว่างช่วงช่วงปลายเดือนของมิถุนาครับ
ได้ยินไหม ได้ยินยัง ชัดไหมดำ
ต่อพี่ขั้นตอนต่อไป
พวกผมก็ก็ไปดำเนินการนะพี่
อ๋อดำเนินการใช่ไหมครับ
ว่าว่าจะแจ้งความหรือจะปักป้ายตรวจยึดหรือจะยังไงครับ เดี๋ยวรอรอรอหนังสือออกประมาณ
อ๋อ
ได้ยินไหมมึงได้ยินไหมดำ ฟังอีกรอบหนึ่ง
น่าจะออกได้ไม่ไม่เกินสิบห้าเดือนหน้าพี่แต่ของผมน่าน่าจะว่างช่วงช่วงปลายเดือนของมิถุนาครับ
สิบห้าเดือนหน้าคืออะไรพี่
<laughs> ดำ ยังไงวะ อ่าไปฟังต่อฟังต่อ
มาแล้วแล้วแล้วก็ไงต่อพี่ขั้นตอนต่อไป
พวกผมก็ก็ไปดำเนินการนะพี่
อ๋อดำเนินการใช่ไหมครับ
ว่าว่าจะแจ้งความหรือจะปักป้ายตรวจยึดหรือจะ
โอเคไหมดำ ทำบ้านเสร็จให้ไวๆ ทำบ้านเสร็จให้ไวๆ เดือนหน้า กูมีอะไรจะเซอร์ไพรส์มึงชุดใหญ่ไฟกระพริบแป๊บแป๊บแป๊บ นะ มึงไม่ต้องกลัวนะดำนะเดี๋ยวพี่จัดให้มึงเต็มคาราเบล น้องดำคนสวยของพี่ นะครับได้ยินชัดไหมครับ ได้ยินชัดไหมครับ ให้อีบานฟังอีกรอบหนึ่งนะอีบาน คลิปหลุดเจ้าหน้าที่ คลิปหลุดคลิปหลุดคลิปหลุด ฮะ
น่าจะออกได้ไม่ไม่เกินสิบห้าเดือนหน้าพี่แต่ของผมน่าน่าจะว่างช่วงช่วงปลายเดือนของมิถุนาครับ
<laughs> เดี๋ยวกูจัดให้มึง อีดำมานี่มาป่าหมาโกกกับเขาป่าหมากันดีฟ้าดำจ๋า ดำคนงามดำคนงามน้องดำคนงาม
ก็คือออกมาแล้วเราเราก็ต่อพี่
อ่ะดำนะ
ขั้นตอนต่อไป
พวกผมก็ก็ไปดำเนินการนะพี่
อ๋อดำเนินการใช่ไหมครับ
ว่าว่าจะแจ้งความหรือจะปักป้ายตรวจยึดหรือจะยัง
<laughs> มึงเจอกู เพื่อนเล่นมึงเหรอดำกูเพื่อนเล่นมึงเหรอ ฮะ กูเพื่อนเล่นมึงเหรอดำกูถามว่ากูเพื่อนเล่นมึงเหรอ กูไม่ได้เพื่อนเล่นมึงนะ ฮะ กูไม่ได้เพื่อนเล่นมึงนะ มึงเข้าใจไหม เออ มึงเจอกูเต็มคาราเบลกูกลับมาแล้วหลังจากที่กูหลงทางไปสองวัน โดนทัวร์ลง กูกลับมาแล้ว กูจะมาทวงผืนป่าคืน คนอย่างมึงต้องเจอคนอย่างกูเดือนหน้ากูมีเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ไฟกระพริบปั๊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 บ นะ มึงไม่ต้องห่วงนะดำ เดี๋ยวพี่จะจ่ายเต็มคาราเบล เดี๋ยวรู้เลย นะเดี๋ยวรู้เลยรู้เรื่องกระเบื้องเหลาเลย นะ เออ เพราะฉะนั้นฝากไว้ให้คิด พิจารณากันด้วยจะทำอะไร ทำให้ไวๆ นะครับอืม ก่อนที่จะไม่ได้อยู่บ้านนั้นก่อนที่จะต้องติดคุก รีบทำและรีบเข้าไปอยู่ซะก่อนที่จะไม่ได้อยู่เพราะต้องติดคุกก่อน เข้าใจไหม เออ รีบทำก่อนที่จะไม่ได้อยู่บ้านหลังนั้นซะ เพราะมึงจะต้องโดนคดีที่สอง ในข้อหาบุกรุกป่าสงวน เข้าไปทำกินโดยที่ไม่รับอนุญาต ฝากไว้ให้คิดพิจารณา ใครจะช่วยมึง ใครหน้าไหนเขาจะช่วยมึง กูถามมึงก่อน มึงไปคิดให้ดีๆนะดำตับเป็ด นะครับ ผมพูดแล้วนะครับ ผมลั่นแล้ว นะ อยากจะฝากไว้ให้ดำคิด ถึงข่าวเคราะห์กรรมของมึงที่มันจะใกล้ๆเข้ามาถึงแล้ว นะครับกรรมของมึงมันเริ่มเข้ามาทีละนิดทีละนิดทีละนิดมึงใจเย็น ไม่ต้องกลัว นี่อ่ะ กรรมที่ทำกับพ่อแม่ กรรมที่ทำกับพระกับเจ้า กรรมที่ใส่ร้ายใส่ฝ่าคนอื่นให้เป็นแพะ กรรม นะครับ ที่ทำกับลูกตัวเอง มันจะย้อนกลับมาแล้ว นะครับ ทำกรรมดี ได้กรรมดี ทำกรรมชั่ว ได้กรรมชั่ว เดือนหน้า นะ เดือนหน้า พี่มีอะไรเซอร์ไพรส์ให้ ได้ป่ะ เออไม่ต้องห่วง นะ มึงใจเย็นๆนะครับ เอฟ ซี หลายคนว่าทำไมทำไมมันกำช้าจังทำไมทำอะไรมันไม่ได้เลย เอฟ ซี ต้องใจเย็นๆครับพวกเราใจเย็นๆครับมันเป็นขั้นตอนการทำงานของเขา เขาทำอะไรเขาต้องรอบคอบถ้าเขาทำอะไรไม่รอบคอบอ่ะเขาโดนหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเพราะฉะนั้น เขาทำอะไรเขาต้องรอบคอบครับทุกคน เขาต้องรอบคอบ ถ้า เขาไม่รอบคอบเนี่ยครับพี่ ผมบอกเลยครับว่า เหนื่อย ท่านเหนื่อย ก็ท่านก็อาจจะถูกดำเนินคดีด้วยเพราะฉะนั้นก็ให้ให้เขาให้เข้าใจท่านด้วยเนาะ ให้เข้าใจหน่วยงานด้วยครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับ ไม่ต้องห่วง ขาหมู จัดให้ตามให้เต็มคาราเบล ได้ไหมครับอืม นะครับ ขาหมู จัดให้ตาม จัดให้เต็มคาราเบลไม่ต้องกลัวนะ เอฟ ซี นะสิบห้าเดือนหน้า เรา มีนัดกันหรือเดือนหน้าวันไหนไม่รู้ นะครับเรา มีนัดกันนะคะ ใจเย็นนะคะ น้องดำคนงาม